ในศึก True for You มวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงาน PETCHYINDEE ครับเดือนนี้เราเจอกัน 2 วันนะครับพฤหัสกับศุกร์เดือนหน้านี่เรียนย้ำนะครับทุกวันอังคารครับมวยมันสนั่นเมืองครับรายการมวยน้องใหม่แต่ว่าคนจัดหน้าเดิมครับเป็นการจัดของทีมงาน PETCHYINDEE ครับที่นี่แหละครับที่สนามมวยรังสิต ยกนี้โอ้หมัดซ้ายมาแหวกกาดเข้าไปเลยครับพยายามจะเตะซ้ายนี่แข้งขวาคืนมาของดอนคิงครับ
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาแล้วก็เตะซ้ายต่อยซ้ายมาดูวงในดอนคิงนี่ก็บอกว่าเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปล้ำในยังตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนเครื่องเริ่มจะร้อนเหมือนกันดอนคิงขยับเข้าหาโอ้แต่เดินแข้งขวาทำได้ดีนะครับ เป้าหมายก็คืออยู่ที่วงในเลยครับแต่ว่ายังปล้ำไม่ได้ครับ
แม่มวยซ้ายนี้นึกถึงพระหัตถ์โล่เงินเลยนะครับนี่กระทิงทุ่งรังสิต โอ้แต่ว่า โล่เงินยังโอ้โหดอนคิงก็เตะระเบิดเถิดเทิงเลยเอาเตะใหญ่เลย
โอ้โหสะบัดเอวได้สวยทั้งคู่เลยนะครับแม่จังหวะเตะเอาถีบหน้าไปทีเอาแข้งขวาซ้ายคืนไปเน้นหนักเน้นหนักที่แข้งกับหมัดเลยครับยืนกันใกล้ๆสมราคาคู่เอกเอาถีบไว้ครับดอนคิง ความใหญ่ครับจะมีผลหรือเปล่าครับสำหรับดอนคิงเกียรตินดีหรือ โยธารักมวยไทยครับวันนี้
โอ้โหไฟนี้แข้งขวาทำงานได้ดีนะครับเรียกว่าเตรียมมาโดยเฉพาะเลยแต่ว่าโอ้โหไม่ยอมโล่เงินนี่ก็สาดซ้ายโต้คืนเจ็บๆเหมือนกันดูนะครับว่าซ้ายกับขวาใครจะแม่นใครจะแรงกว่ากันแล้วครับตอนนี้อยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่ด้วยต่างฝ่ายต่างโดนไปเยอะด้วยกันครับ
เอาขวาอีกแล้วขวาดอนคิงโล่เงินหมัดมาซ้ายไปดอนคิงขยับมาขวามาล่างเอาแบกเลยใครดีใครอยู่เลยนะครับเอาใครดีใครอยู่แล้วเอา โล่เงินเอาขวาไปดอนคิงดอนคิงขวาอีกดอกหนึ่ง
โอ้โหเป็นคู่เอกที่ชกกันสนุกเร้าใจครับ ไม่มีใครยอมใครเลยครับคุณมีแข้งผมก็มีแข้งอ้าวเตะมาก็เตะคืนเหมือนกันครับวัดกันเลยว่าการยืนระยะนี่แม่ใครจะยืดหยุ่นเกมใครจะน้ำอดน้ำทนดีกว่ากันครับ
เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างโดนนะครับซ้ายกับขวานะครับโอ้ซ้ายไปนี่ขวาก็โต้คืนเหมือนกันชิงจังหวะกันออกเอาละครับตอนนี้ดูได้เปรียบน้ำหนัก1 ปอนด์เริ่มจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่าดอนคิงเดินขยับเข้าไปเรื่อยมีแข้งขวานี่นำทางไปก่อนโล่เงินก็ไม่ตกใจนะครับมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่คอยโต้คืนโอ้ โต้มาแต่ละดอกนี่ก็เนื้อเนื้อทั้งนั้นครับ
โอ้โหคู่เอกวันนี้นี่ซ้ายกับขวาแต่ว่าต่อยกันระเบิดเถิดเทิงเลยเอา โล่เงินโล่เงินโล่เงินเอาหลุดซ้ายได้เอาขวามา ดอนคิงโมโหขวาไป เอาสืบสืบสืบเอาขวาไปเอาขวาไปซ้ายมาเอาดอนคิงดอนคิงเอาศอกไปโล่เงินโดนศอกไปอีกทีนึงเอาขยับอีก
มาเตะกันระเบิดเถิดเทิงเลยครับแข้งขวาของดอนคิงครับ ปักหลักใกล้ๆโยกหาช่องหมดยกที่3ครับเดี๋ยวกลับมารับยกที่แล้วแลกแข้งเป็นหลักยกนี้แลกอะไรครับ
ยกที่3นี่สงครามแข้งของจริงเลยนะครับยกนี้ก็ยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทั้งแข้งทั้งหมัดครับตอนนี้สาดเข้าใส่กันซ้ายกับขวาไม่มีใครยอมใครโอ้โหพอซ้ายไปขวาก็มานะครับชิงออกไปโอ้ยต่างฝ่ายต่างโดนอยู่ที่การยืนระยะการฟิตฟอร์มนี่ใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันแล้วนะครับถึงตอนนี้
เอาแดงนะครับโล่เงินเอ้าโอ้โห ดอนคิงดอนคิงขวาไป ซ้ายไว้ยืนดอนคิงบอกว่าซ้ายไว้ยืนขวาไว้เตะเอาเตะเอาซ้ายไปโล่เงินขยับมาอีกโล่เงินต้องเอาขวาติดไม่ได้เอาโล่เงินขยับมาขยับมาเอาขวาของดอนคิงเอาซ้ายไปโดนโล่เงิน
เป็นมวยที่ออกอาวุธกันค่อนข้างจะมีแล้วอ้าวหมัดซ้ายครับโอ้โหหล่นเลยครับหมัดเดียวหมัดเดียวลิเกเลิกเลยครับ โอ้โหช็อกอีกแล้วครับ ซ้ายตรงครับ
โอ้โห ไม่เหลียวแลเลยนะครับ
โอ้โหทิ่มซ้ายไปตรงๆนี่เต็มปลายคางพอดีเข้าจุดโฟกัสพอดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอดูภาพช้าหน่อยนะครับโอ้โหทำ มาเยอะมากเลยนะครับเตะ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 โอ้โหแต่ว่าหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยโอ้โหนี่สะใจสะใจเอาขอดูภาพช้าอีกทีหนึ่งเอานี่เลยครับ ดอนคิงเอา ปังซ้ายหมัดนี้เลยครับเต็มกระโดงคางเลยโอ้โหโล่เงินซัด เม็ดเดียวเลยนะครับปังขวาไปก่อนซ้ายอีกทีหนึ่งดอนคิงเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหหมดสติไปเลยเตะตั้งเยอะเอาโดน ขวาแตะซ้ายตามทีเดียวเคเก้เลยนะครับหลับสนิทสิทธิ์ยาวเหยียดไปเลยนี่แหละครับคู่เอกวันนี้ครับ โอ้โหนี่มาดผู้ชนะนะครับโล่เงินหนุ่มบางกะดี